กล้องก็น่าหมดนะ
ไปเห็นปู่หน่อยเด้อ
ออกกล้องก็ไม่แม่นหรอกเห็นคอด้วย เห็นสังกะรีด้วย
เห็นสังกะรีนำเด้อลูกเด้อ
คือบ่เห็นกดวะ เยี่ยมนะ
ถ่ายวิดีโอค่ะ
โอ้ใช่ไหมหรอ
ค่ะ เอาไปลงคลิป
คารวะเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภวันตังอภิวาเท มิ วาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิสาธุ วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังฆปเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังฆปเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังฆปเมพันเต พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปี ธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรัชชังสเสนังสพันตุงนรินทังปฏิตานุภาโวสัทธารกตุติภริตวานะเมตังสเมตตาภทันตาวิคิตจิตาปริตังปนันตุ สัพเพกาเมจรุเปคิริสิขรตเตจันติริเกวิมาเนทีเประเทคาเมตรุมนะ คาเนเจตมุ เจวัตุมเหเจเต ภุมมาจยันตุเทวาชราสรวิสมิยขคันธปนาคาติทันตาสันติเจยังมุนิวรจนังสาทโวเมสนันตุธรรมสนการโรอายมันตาธรรมสนการโรอายมันตาธรรมสการโรอายมันตาสาธุสาธุสาธุเออ ลูกหลานก็ขอ รบกวนให้ปู่เด้อ ให้ปู่ที่สิงอยู่ใส สิงอยู่ตามทะเลตาม ห้วยตามหนองตามคลองตามบึงตามภูเขา หรืออยู่ บนท้องฟ้าอากาศก็ขอให้มาจุติจุติยุด นี่ละ ศาลพญาปูเขาเนี่ยละเด้อที่ลูกหลานบ้านนาปงได้สร้างพร้อมเพรียงให้นากันได้สร้างถวาย เชิญ นิมนต์ มาประจำนะเดี๋ยวนี้บัดนี้เด้อพ่อใหญ่ป่วย ลูกหลานบ้านนาปงขึ้น คุณแม่คำแปงแสงทิศ คือเล่นว่าแม่สั่นนี่แหละ มีความเป็น จำเป็นเดือดเนื้อ ร้อนทุกข์ร้อนใจล่ะ มีโรคมีภัยประจำกาย จึงได้มา รบกวนพญาปู <coughs> ผู้ข้าในฐานะเป็นพ่อจำนะพ่อจำ ของหมู่บ้านก็ขอเป็นสื่อกลางเป็นผู้สื่อสาร ระหว่าง ชาวบ้านกับพญาปู นะ มีความจำเป็น ลูกหลานของ <coughs> คุณแม่คำแปงแสงทิศนี่แหละบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบ ของหมู่บ้านนาปงเฮานี่แหละเด้อ ระวะกรรม ก็เกิดขึ้นบ่อยๆดอกปีนึงก็จะมีสองสามคนก็มามาลำดับมาเรื่อยๆนะนี่ปู่เอ้ย ขอให้ อำนาจ ลึกลับอำนาจเลี้ยนลับของพญาปูเนี่ยล่ะ อำนาจอิทธิฤทธิ์อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บารมีฤทธิเดช ตลอดทั้งสัปดาห์ของ พญาปูเจนละของเฮาเนี่ยแหละเด้อในฐานะที่ องค์พญาปูนี่เป็นผู้ มีศักดานุภาพ ติดบ้านตาหาบ้านเลือ แล้วลูกหลานดันดนมาขอหยังก็ได้หมด เมื่อนี้ก็ย่าเฮ็ดให้ขายหนาเด้อพญาปูให้ลูกหลานมา มีความเดือดเนื้อร้อนใจผู้ใดก็อยากมีชีวิตยืนยาวไปน้ำกันทั้งหมดนั่นล่ะ ก็จำเป็นก็บ่อยากไปหาหมดหาหมอหรอก ทุกยากปากหมองในการไปหาหมดหาหมอ คิดว่าการมา คารวะ มาสวยพญาปูงสี่ก็ทำให้ เจ็บป่วยในเนื้อในกายคือเป็นโรคไต แต่ว่าหายตั้งแต่เป็นปกติมานี่เป็นต้นไปเด้อพญาป่วย ในอดีต หรือเกิดมาตั้งแต่ น้อยมาจนถึงใหญ่จนถึงเฒ่าอายุได้ หกสิบหกสิบเจ็ดหกสิบแปดปีนั่นแหละ จะเป็นการล่วงเกินพ่อแม่ ญาติสนิทมิตรสหาย ล่วงเกินครูบาอาจารย์ บ่ว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบ่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังก็ตาม ขอให้เจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่ฐาน ผีบ้านผีเรือน เจ้ากรรมนายเวรของ แม่ คำแปงแสงทิพย์นี่แหละ ที่ได้กระทำลงไปโดยตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ตาม ขอให้อโหสิกรรมตั้งแต่แต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้สวงให้เศร้า เสนียดจันไร หรือแนวบ่ดับบ่ดีหรือตัวเพลิงตัวเพลิงที่อยู่ในเนื้อในกาย นี่เพิ่นก็ได้จำ เนื้อจำจริงมาแล้วเป็นคำเข่าที่ประกอบอยู่ในนี่ละ อยู่ในขันหานี่แหละเด้อพญาปู ขอให้พญาปูนี่พี่นา ปัดเป่า เกิดนิมิตกายทิพย์หูทิพย์ตาทิพย์ไป ดนไป ให้เพิ่นเศร้าให้ปฏิปกติหายหายปกติดี อยู่ด้วยความเป็นสุขคือ ลูกหลานคนอื่นในหมู่บ้านนาพงเนี่ยคนอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบพญาปูกับหัวอยู่หรอกอ่ะ ขอให้ อันใดบ่ดับบ่ดีก็ขอให้ดึงจากเจียง จากเจียงจากเลือดจากกาย ที่เจ็บที่ปวด ทุกข์ทรมาน ใจกายอยู่ทุก ทุกมือทุกเว้นทุกราตรีเนี่ยล่ะ อยู่ความเป็นกังวลความเป็นห่วงในสุขภาพร่างกายเจ้าของย่านบ่ยืน ก็จะได้บากบั่นมาหาพญาปู ไว้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเด้อ แม่คำแปงแสงทิศ หรือคุณแม่สั่นยายสั่นนี่แหละเด้อ ว่านั้นเมื่อนี้ลูกหลานก็จึงได้นำปัจจัยโดยเฉพาะขันหา ดอกไม้ธูปเทียน คำหมากคำผู้บุรี ยาสูบของโบราณ ของข้าวของหวานก็มาประกอบมาผลไม้หลากใหม่มาเนี่ย กับบริวารต่างๆ เดี๋ยวมาไหว้มาสักการะบูชา ขอให้พญาปูนี่จง <coughs> มาเสพมาฉันเด้อ
เปิดปิดเข้าแล้วไหมเฮ้ย
มาเสพมาฉันเด้อเอวะเมวะยิโต เอตานังอุปกปปติ
ตายแล้วจ้ะ
อิตังปฏิตังกุมหังขิปะเมมัต
ปู่เพิ่นกรวดน้ำแล้วกรวดน้ำแล้ว
สัพเพเรนตุสังกปา
กรวดน้ำให้
จันโทปรณโสยถามณิโชติ
แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
โสยถาสัพพีติโยวิวัชตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆอายุโกภวะอภิวาทนาสีลิจัง
รอบสุดท้าย
พุทธาปจานิโยจัตตารโอธรรมวัฏติอายุวันโนสุขังพลังเด้อ คุณแม่คำแปลงแสงจิตเด้อ คุณแม่สั่นคุณแม่สั่น
ไม่ดีแม่
ลูกหลานในมากระทำ คารวกรรมต่อหน้าต่ออาสม ต่อสารของพระเยปูเขียนละบานปงเฮาแล้วนะ เสร็จสิ้นนะเดี๋ยวนี้เด้อจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ให้อยู่เย็นเป็นสุขคือคนอื่นๆทั่วๆไป อย่ามีแนวเจ็บแนวปวดในเนื้อในกายในคิงในเอ็นในเส้นในเลือด ในไตของเราเนี่ยล่ะ ให้สวงให้เศร้า เกิดปาฏิหาริย์เด้อเฮียปูเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
อ่ะลูกหลานผู้เจ้าผู้เจ้งเลยล่ะ